สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดแพ็คคู่แข่งดิวิชั่นครับจาก ไอ ดี รองก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันครับว่าเราจะได้ของรางวัลชิ้นใหญ่มากน้อยขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับ พี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับ โดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับ หรือว่า ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ก็จะมีคลิปให้อยู่ที่ หนึ่ง คลิปต่อสัปดาห์ครับ แล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับ หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน จะมีคลิปให้ สอง คลิปต่อสัปดาห์นี่ครับ ใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
ตึกธรรมดาป้าก็ขาย บูกิเล่สี่ล้านเนี่ยมันก็ไปเจ็ดล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับ แต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี้ครับ แล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับ สวัสดีครับ โดยอันดับแรกครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจาก ไอ ดี รองก่อนนะครับ เพื่อที่เขาเรียกว่าอะไรนะ หยั่งเชิงก่อนนะครับ คือ ไอ ดี รองก็แต้มไม่เยอะหรอกนะครับ อยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าแต้มนะครับ ก็ดังนั้นก็คงจะต้องเปิดแพ็ค เก้าสิบถึงเก้าสิบเจ็ด นี่แหละนะครับ แพ็ค เก้าสิบสามถึงเก้าสิบเจ็ด เดี๋ยวไปเปิดใน ไอ ดี หลักอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าแต้มใน ไอ ดี หลักมันจะเยอะกว่า ไอ ดี รองครับ แต้ม ไอ ดี รองเราจะเปิดแพ็คนี้อยู่ที่ ห้า ครั้งนะครับ นะ มันอยู่ประมาณนี้ครับ ว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มจากแพ็คแรกกันเลยฮะ แต้มนี้ไม่ต้องเยอะมากครับผม เปิดสองแสงก็พอฮะ หนึ่งแสงแล้วครับ เหมือนจะ ดวงดีในเลขคู่นะ สองแสง ไป นี่ไง ข้อดีของเอ้ย วอล์กด้วย เก้าสาม ขึ้นไปครับผม อุ้ย ซี เอ็ม ใครอะ เฟนิบาเช่ โอ้เฟส เก้าสิบสาม จริงๆ ได้เท่าไหร่ เจ็ดจุดเจ็ด ป่ะ โอ้ มันก็ได้ราคาอยู่ประมาณ เจ็ด ล้านครับ ฮะ ไม่แย่ ไม่แย่ครับผม ถือว่าได้ตังมาทำทุนใน ไอ ดี รองอีกนิดนึง อ่ะ รอบที่สองครับ มาครับ สองแสงพอใน ไอ ดี รอง สองแสงพอ นี่ไง เอ้ย แต่มันเป็นค่าเวอร์ชันนะ เอาสิ ไม่ได้ค่าเวอร์ชันว่ะ เป็น ที โอ ที เอส เป็น ที โอ ที เอส หลักๆเลยฮะ ทุกคน อ่ะ เก้าสิบ โห ตัวนี้ก็ แต่ก็ได้ราคาอยู่นะ อย่างน้อยๆก็ ถ้าแพ็คนี้ สาม สาม ห้า สิบห้า อ่ะ อย่างน้อยๆก็ได้ สิบห้า ยี่สิบ ล้านแหละ ถ้ามัน ถ้ามัน เก้าสิบ ตรงปกไปขนาดนี้นะครับ มาฮะ สองแสงเหมือนเดิม ขอให้ walk ขอให้ walk walk คือ เก้าสิบสาม ขึ้นไปครับ walk เถอะ walk เถอะ ไม่ walk เลย โอ้ เก้าสิบ ประมาณ สามล้านกว่าๆอ่า เหลืออีกสอง ไป อีกสองครั้ง walk เถอะ ดูท่าแล้วแพ็คนี้มันจะออกยากอยู่นะ ออกยากอยู่ อ้าวโหเก้าสิบเป๊ะๆเลยอ่ะ อ่ะ อันนี้คือ ไอ ดี ไอ ดี รอง มา walk หน่อย มีตัวไหนดีๆบ้างเนี่ย เก้าสิบเจ็ด น้อยเลยนะ มีเชสนีดูดี เชสนี เชสนีก็ได้มา เชสนีหน่อยเถอะ หนึ่งแล้ว แล้วก็สองมา โอ้ ไม่ walk เลยครับ อ่ะ แสดงว่าตัวตรงนี้มันอาจจะไม่ค่อยนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงปกเกินนะครับ <laughs> อ่า โอเค อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดู ไอ ดี ไอ ดี หลักกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เราไปที่ ไอ ดี หลักกันหน่อยสิ แม่ ไอ ดี รองได้แค่ไม่กี่บาทเอง อยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าล้านเองครับ อ่ะ ทีนี้เรามา ไอ ดี หลักกันบ้างฮะ ไอ ดี หลักของเราเป็น Open Head ฮะ ไอ ดี Open Head นี่ก็มี มีแต้มค่อนข้างเยอะพอสมควรฮะ ไปดูแต้มกันหน่อยสิ แต้มของเราอยู่ที่ สองหมื่น กว่าแต้มประมาณนี้แหละฮะ สองหมื่นห้าพัน ไหม สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสามพัน ฮะ ดังนั้นเราเปิดตรงนี้สัก เอ่อ เปิด เปิดครั้งหนึ่งก่อนอะ เปิดครั้งหนึ่งก่อน เปิดเอาเลิกเอาชัยก่อนสักครั้งหนึ่งฮะ เอาสักครั้งหนึ่ง มา หนึ่ง และ สอง มา วอล์กไหมไม่วอล์กครับผม อ่า รู้เรื่องเลย ถ้างั้นก็คงจะไปจัดแพ็ค จัดแพ็คนี้ดีไหม จัดแพ็คนี้ อ่ะ แพ็ค แพ็คนี้แล้วกันฮะ ถ้ามันดีก็ ถ้าไม่ดีก็กลับมาเปิดแพ็คนี้แล้วกันเนาะ เออ ประมาณนี้ อ่า แพ็คนี้ แพ็คนี้ แพ็คนี้แล้วกัน มา สักแพ็คหนึ่ง สักแพ็คหนึ่ง เก้าสิบสามถึงเก้าสิบเจ็ด หรือว่ายังไง หรือว่าอย่างไร อ่ะ เปิดแล้ว เปิดแล้ว ขอสามแสงแล้วกันนะครับ หนึ่งแสงละ สองแสง และนี่คือแสงที่สาม ไป วอล์กแน่นอนมันเก้าสิบสามขึ้นไปอ่ะ จะเป็นตัวไหนแค่นั้นแหละ โอ้โห เก้าสิบสาม เก้าสิบสามว่ะ เบเนเซอร์ โอ้โห ตรงปกเด้เลยว่ะ หมื่นหนึ่ง ตรงปกเกิน เจ็ดล้านเอง ได้ไม่กี่บาท อ่ะ กลับมากลับวนวนวนเวียนเวียนแพ็คนี้ต่อแล้วกันครับ วนแพ็คนี้ต่อได้อีกสี่ครั้ง ได้อีกสี่ครั้ง มา แพ็คนี้ได้อีกอยู่สี่ครั้ง สองแสงพอ แพ็คเล็ก แพ็คเล็ก แพ็คเล็กขนาดนี้ สองแสงพอ มา โอ้ ไม่วอล์กเลยอ่ะ มุสเลล่า มุสเลล่า แต่ แต่ข้อดีของแพ็คเหล่านี้นะครับ คือสามารถขายได้นะ อย่างน้อยก็ทำทีมได้แหละนะครับ มา แพ็คที่สาม หนึ่งแสงแล้ว และก็แสงที่สองผ่านไปนิดๆ วอล์กเธอโอ้โห
สวัสดีครับ
ตรงปกเกิน ตรงปกจริงๆ แพ็คนี้ อ่ะ เหลือ ห้าพัน แต้มนะครับ มา วอล์กสัก วอล์กเก้าสิบ สักตัวหนึ่งได้ไหม ขอสักตัวหนึ่ง เอาไว้ทำทุน ขอสักตัวหนึ่งเอาไว้ทำทุน ทำทุน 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 ทำทุนหน่อย ทำทุน ทำทุนหน่อย โอ้โห ไม่ได้ทุนเลยว่ะ โอ้โห เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด ไม่เกินนี้นะครับ แพ็คนี้ได้แค่นี้แหละนะครับ เออ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วนะ นี่มันสุดทางแล้วของเราสุดแล้ว เอากดไม่ถูกอีกเนาะ อ่า มาหน่อย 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 มาหน่อยเถอะ มาเถอะ โอเค วอล์ก วอล์ก ไม่ลงวอล์กเลย โอ้โคมองว่ะ ห้าล้าน แต่โคมองห้าล้านอยู่นะ หมดแล้ว แพ็คนี้หมดแล้วทุกคน เหลืออยู่พันสามเองนะ ก็จะเหลือแต้มอยู่ สี่สิบแปด แต้มนะครับ ไม่สามารถเปิดแพ็คนี้ได้นะครับ <laughs> เสียดายอย่างแรง แต้มไม่ถึงนะครับ กะว่าจะแลก เอ่อ มาเชลโน่นี่แหละ เพื่อที่เราจะประหยัดนักเตะนะครับ จะซื้อนักเตะเอาไป เอาไปทำทีมแหละนะครับ มา เหลือ ห้าพัน เพชร โอเค ประมาณนี้ เหลือไหม เหลือ พันสาม อ่ะ เปิดนี้อีกสัก สี่ แพ็คแล้วกันครับ เพื่อจะได้แฮร์รี่คง แฮร์รี่เคน โฟดง โฟเดน เอามาขายนะครับผม อ่ะ สามแสง อันนี้ สามแสงแล้วกัน แสงที่สองมาแล้ว และก็นี่คือแสงที่สามอ่ะ วอล์กไหมไม่วอล์กเลย มีใครไหมโอ้ทาริสกาดีสุดแล้วเหรอเนี่ย ดีสุด อืมเบอร์ลาดี้ก็ประมาณล้านหนึ่งโอ้ไม่ได้เลยครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ครับ โอ้โหแพ็คคู่แข่งดิวิชั่นนะครับผม เก็บมาตั้งนานนะฮะได้แค่นี้แหละนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเจอกันคร่าวๆเจอเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ